ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถเข้าใหม่มาให้ดูกันค่ะ คันนี้เลยเป็นตัว Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo Sigma 4 ตัวรถปี 19 ไมล์80,000 กิโลรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะคะนี่คือสภาพแรกเข้านะ ตัวรถปี 19 แท้ไมล์เดิมโรงงานแน่นอนรับประกันเรื่องโครงสร้าง 100% อุบัติเหตุหนักไม่มี คันนี้นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%ค่ะ ท่านไหนสนใจเล็งหาตามหารถสไตล์ประมาณนี้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่ ราคา 1,100,000 เท่านั้นนะคะ นี่เลยตัวรถไมล์80,000 สภาพคือสวยๆเลยค่ะพี่ไม่มีช้ำแน่นอน รถผ่านการใช้งานมาแค่หนึ่งมือเท่านั้นนะคะ นะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เหมือนกันค่ะพี่เอาเลขตัวรถเลขตัวถังนะคะเช็คศูนย์ toyota ได้เลยนะ book service เรามีให้ลูกค้าดูค่อนข้างครบถ้วนเลยคันนี้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะเล็งหาตามหารถ Toyota Fortuner รุ่นนี้อยู่นะคะติดตามชมคลิปนี้เลยห้ามพลาดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลย วันนี้อยู่กันกับเอมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะเอมี่อัปเดตรถเข้าใหม่ 1 คันค่ะพี่จ๋าสำหรับท่านไหนนะกำลังเล็งหาตามหารถ PPV 7 ที่นั่ง คันนี้เลยพี่นะคะเป็นตัว Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อ สีขาวหลังคาดำ Black Top นะคะตัวรถปี 19 ไมล์80,000 กิโลรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์ค่ะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ที่เพชรยนต์เลยพี่นะคะเอมมี่ได้มารีวิวให้กับ FC ท่านได้ดูกันก่อนสำหรับท่านไหนสนใจคันนี้นะคะติดต่อมาสอบถามได้เลยนะพี่นะขอทราบรายละเอียดต่างๆ ทุกอย่างได้เลยทักไลน์มาได้เลยพี่ ด้านล่างใต้คลิปนะคะลิงก์ ID ไลน์กับเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ชัดเจนค่ะสำหรับคันนี้นะคะตัวรถเป็นตัวรถปี 2019 แท้นะคะไม่มีลากจด รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์ตรวจสอบศูนย์ได้เลยพี่รับประกันเรื่องโครงสร้าง 100%ไม่มีอุบัติเหตุหนักเข้ามาแน่นอนค่ะสำหรับตัวนี้นะคะราคา 1,100,000 บาทเท่านั้นนะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% สำหรับท่านไหนนะคะต้องการจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยถูกมากๆ 2.79%เท่านั้นนะคะหรือซื้อสดโทรมาพูดคุยรายละเอียดกันได้เลยค่ะพี่นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันตามจุดนะคะด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านหน้านะพี่นะไฟคู่หน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ bi-beam LED นะไฟคู่หน้าเดิมๆโรงงานค่ะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะคะไม่มีรอยแตกคราบเหลืองรอยหมองนะพี่นะ ตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยค่ะพี่ ตัดหมอกคู่หน้าจากโรงงาน นะคะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเราโอนเข้ากรุงเทพให้นะพี่นะ สวยงามมากๆนะคันก่อนรอบก่อน3คันนะคะสีขาวหลังคาดำ Black Top มาไวไปไวมากพี่รีวิวเนี่ยนะคะแป๊บเดียวคนโทรมาซื้อเลยคันนี้น่าจะเช่นกันค่ะ ท่านไหนชอบสนใจนะคะรีบโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยบอกเลยว่าคันนี้มาไวไปไวแน่นอนค่ะ สำหรับคันนี้เนี่ยนะคะตัวล้อแม็กนะพี่นะเป็นแม็กอลลอยขอบ 20 นะคะแม็กอลลอยขอบ 20 ค่ะพี่ สวยๆเลย นะคะได้ยางปี 2023 ค่ะนะยางปี 2023 ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะพี่ ซุ้มล้อด้านในนะคะนี่เลยนะพี่โช้คตรงรุ่น TRD นะซุ้มล้อด้านในไม่มีร่องรอยสนิมค่ะนะคะเม็ดอาร์ครอยน็อตแต่ละจุดคือคงสภาพเดิมแน่นอน 100% รับประกันเลยค่ะพี่ไม่มีการชนหนังตัวโครงสร้างหลักแน่นอน กระจกมองข้างนะคะสีดำสีเดียวกับทางตัวรถเลยนะ หลังคาดำ black top ค่ะพี่ สวยๆเลยค่ะคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคันนะคะฟิล์มประมาณ 40-60 รอบคันนะคะพี่สวยๆเลย กระจกทุกบานนะคะมีตาปั๊ม toyota นะพี่นะเดิมได้ของเดิมๆโรงงานทั้งหมดเลยทั้งบานรอบๆคันค่ะ ตัวรถ body เดิม 100% ค่ะพี่รับประกันได้เลยสภาพด้านในนะคะคือสวยใหม่เอี่ยมมากๆนะตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะสลับกับสีแดง TRD นะเป็นเบาะหนังสี two-tone ค่ะพี่ เบาะนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะคะสภาพเบาะคือไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักค่ะ เจ้าของผ่านการใช้งานมาแค่หนึ่งมือเท่านั้นนะคะสภาพคือสวยสมบูรณ์เลยประตูฝั่งคนขับสี two-tone เหมือนกันนะคะดำสลับแดงเนาะ กระจกปรับระบบออโต้4บานเลยค่ะ central lock นะคะกระจกมองข้างพับปรับเก็บตรงนี้นะไฟฟ้าเรียบร้อย คันนี้เป็นกุญแจ Engine Start นะคะนี่เลยปุ่มกดเป็น TRD นะคะสำหรับคันนี้พวงมาลัยหุ้มหนังเดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่มีตัว multifunction จัดเต็มมาพร้อมกับตัว Cruise Control และ Paddle Shift นะคะ นี่ค่ะคือสภาพสวยงามสุดๆ ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขึ้นสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กัน ปิดประตูแป๊บหนึ่ง นะคะคันนี้นะคะหน้า ปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยค่ะนะคะไมล์ใช้งานอยู่ที่นะคะ 80,960 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์แน่นอนค่ะพี่นะตัวรถสวยงามมากๆสภาพด้านในคือโอ้โหใหม่มากๆค่ะพี่ตัวหน้าจอสัมผัสจากทาง Toyota นะคะหน้าจอทัชสกรีนแอร์ระบบออโต้ เกียร์ 4 wheel ค่ะ นะคะ สภาพคือนี่เลยไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักนะคะวัสดุทำมาค่อนข้างดีลำโพง JBL รอบคันนะพี่นะ ลาย Kevlar ตกแต่งสวยงามนะคะตรงรุ่นเนาะที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งที่เสียบบุหรี่ที่จุดบุหรี่นะคะที่เสียบ USB พวกนี้ นะคะตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ที่พักแขนนะคะที่สัมภาระ สวยงามนะคะบอกเลยว่าคันนี้สวยงามสุดๆได้ลำโพง JBL รอบคันเลยนะคะสำหรับเฉพาะตัว TRD เท่านั้น นี่ วัสดุด้านในคือใหม่ทุกจุดค่ะพี่รับประกันได้เลยว่าไม่มี จุดใดจุดหนึ่งช้ำเลยนะคะรถผ่านการใช้งานมาแค่หนึ่งมือนะเรื่องคุณภาพของทางตัวรถบอกเลยว่าสวยงามมากๆ สำหรับนะคะที่นั่งผู้โดยสารแถว2นะคะพี่นี่เลยก็ตัวเบาะ หนังสีดำเหมือนกันสลับสีแดงนะคะเดินด้ายแดงเนาะพี่เนาะเบาะคือสภาพสวยงามมากๆนะคะนี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะคะเรายังไม่ได้เก็บงานเลยพี่ได้เห็นรถสภาพที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะตัวรถคือ เดิมๆจุดนะคะหัวน็อตเม็ดอาร์คขอบประตูพวกนี้นะคะไม่เคยถอดทำสีไม่เคยตุกเปลี่ยนมาแน่นอน 100% ทุกคันของเรานะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะเช็คศูนย์ได้เช็คที่มาที่ไปได้หมดเลยนะคะตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้าง 100% ค่ะประตูด้านหลังนะคะเป็นประตูไฟฟ้า นี่ค่ะประตูด้านหลังเป็นไฟฟ้าเนาะสวยๆเลย นะคะให้ดูโครงสร้างหน่อยนะตัวโครงสร้างนะคะน็อตฝากระโปรงหลัง ไม่มีการถอดทำสี 100% ไม่เคยชนมาค่ะ นะคะตัวบอดี้แต่ละจุดคือเดิมๆหมดเลยนะพี่นะตัวรถนะคะ ไมล์ 80,000 กิโลใช้งานมาแทบไม่ช้ำ ออปชั่นให้จัดเต็มแล้วสำหรับตัว TRD นะคะ ปึ๊บ นี่ นะคะตัวไฟท้ายเป็น LED สวยงามตรงรุ่นนะคะพร้อมกับตัวกล้องถอย ตัวนี้เป็น 2.8 นะคะ TRD Sportivo นะคะ Sigma 4 ขับเคลื่อน4ล้อนะคะตัวล้อแม็ก ขอบ 20 ยางปี 23 นะคะใช้งานยาวๆเลยพี่ ตัวรถคือสวยงามบอดี้โครงสร้างเดิมๆหมดแน่นอน 100% ค่ะตัวรถสีขาวมุกนะพี่นะ คือสวยมากๆคันนี้ นี่เลย น็อตนะคะเห็นไหมน็อตไม่มีขยับเลยนะพวกน็อตพวกเม็ดอาร์คขอบประตูซ้ายขวาหน้าหลัง รับประกันแน่นอนค่ะพี่ว่าเดิมๆโรงงาน 100% นะไม่มีอุบัติเหตุหนักเข้ามาขายแน่นอนไม่มีการย้อมแมวแน่นอนคันนี้สำหรับรถตัวนี้นะคะใครสนใจรีบเลยพี่มาไวไปไวแน่นอนนะคะเซลล์เราเนี่ยมีหลายสิบท่านเลยนะพี่นะชอบคันนี้โอนจองจัดไฟแนนซ์ได้เลยหรือซื้อสดได้เลยพี่จองก่อนได้ก่อนค่ะนะคะสำหรับรุ่นนี้นะนานๆที่จะมีเข้ามาทีหนึ่งนะพี่นะเจอรถไมล์น้อยๆหลักหมื่นด้วยคันนี้เจ้าของผ่านการใช้งานมาแค่1มือตัวรถสภาพดีบอดี้เดิมๆโรงงานนะคะราคา 1,100,000 บาทคันนี้นะรีบเลย ไปเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันค่ะ ห้องเครื่องนะคะพี่จ๋านะคันนี้นะคะเจ้าของเดิมนะใส่ สปริงนะคะค้ำฝากระโปรงหน้าแทบจะไม่ต้องออกแรงเลยพี่ปกติแล้วรุ่นนี้นะฝากระโปรงอย่างหนักเลย เบาแรงไปได้เยอะเลยค่ะพี่เจ้าของเดิมใส่มาให้แล้วติดตั้งเพิ่มเติมมาให้แล้วค่ะพี่ นะ ให้ดูตัวโครงสร้างก่อนค่ะนะคะพวกน็อตพวกนี้เห็นไหมคะสภาพเดิมๆแน่นอน 100% ค่ะรับประกันแน่นอนนะไม่มีอุบัติเหตุหนักเข้ามาขายนะพี่ สามารถเอาเลขตัวรถเลขตัวถังเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะตัวแผ่นเพจ นะ ซีลทางมะพร้าวด้านในนะคะรอยเม็ดอาร์คแต่ละจุด แบตเตอรี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ ของเหลวดูแลให้ใหม่หมดค่ะพี่นะถึงรอบเปลี่ยนเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย ไม่ต้องกลัว ซื้อกับเราไปนะคะ พร้อมขับแน่นอน ดูตัวคานหน้าค่ะนะคะคานหน้าเม็ดรอยปั๊มน็อตนะคะหัวน็อตแต่ละจุดเห็นไหมคะรอยคานหน้าคือสภาพเดิมๆโรงงานเลย อุบัติเหตุหนักชนด้านหน้าไม่มีนะ รับประกัน100%ของเราคัดเกรดค่ะพี่ ไว้ใจเพชรยนต์เรานะ บอกเลยของเรานะคะการันตีด้วยยอดขายทุกทุกเดือนเลย เดือนหนึ่งเนี่ย150 คันบวกลบนะพี่นะยอดขายของเรานะคะดูตัวห้องเครื่องค่ะพี่เครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะ เครื่องยนต์ไม่เคยถูกการผ่าการแกะนะคะแห้งๆสนิทเลยพี่ เครื่องไม่สั่นน้ำมันไม่เยิ้ม นะคะฝากระโปรง เดิมๆโรงงานค่ะนะคะยังไม่ทำการล้างเลย เอามาให้รีวิวให้ดูก่อนนะคะตัว แผ่นกันความร้อนนะคะไม่ขึ้นเชื้อราไม่หลุดร่วงนะพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ สำหรับท่านไหนนะคะสนใจนะต้องการรูปภาพเพิ่มเติมนะคะหรือรายละเอียดการผ่อนนะคะทักมาได้เลยด้านล่างใต้คลิปลิงก์ ID Line มีให้เรียบร้อย ทักมาโทรมาหาเอมมี่โดยตรงได้เลยสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo Sigma 4 ตัวรถปี 2019 ไมล์80,000 กิโลรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์ ราคา 1,100,000 บาทค่ะพี่ จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มเลยนะ1,100,000นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%คันนี้นะคะ ใครสนใจติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะ 0967252736 ค่ะ ติดต่อหาเอมี่โดยตรงได้เลยนะพี่ด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ ID Line อยู่ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะพี่ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะ รีวิวอะไรให้ดูนะคะฝากติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ